สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาปลูกต้นไม้นะคะ ทุกคนค่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าปลูกเนาะเป็นการเพาะพันธุ์นะคะ นั่นเองเนาะนี่เลยนะคะ วิธีการทำง่ายๆนะคะ ก็คือถ้ามีรากแบบนี้นะคะ มันจะใช้ได้เนาะ แล้วก็หลังจากที่เราเอาหว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะคะ ก็จะได้ ถ้าที่บ้านเราเขาเรียกว่าเบี้ยนะเนาะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ นั่นเองเนาะแล้วเราก็จะเอามาปลูกลงในกระถางนะคะ เพื่อที่ว่ารองให้เขาโตเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปปลูกไว้ที่สวนนั่นเองนะคะ ถ้ามีรากแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ทุกคนเนาะ นี่ถ้ามันไม่มีรากนะคะ มันก็ใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคน อันนี้คือปูวางไว้หมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ตะเกียบนะคะ กดนะคะ อย่ากดตรงกลางต้นนะคะ ให้กดปลายนะคะ ปลายที่ มีรากนะคะ นั่นเองเนาะนี่นะคะ ต้องระวังนะคะ เวลาเราทำนะคะ อย่าทำให้ ต้นหักนะคะ ถ้า กลางต้นหักนะคะ มันจะใช้ไม่ได้นะทุกคนเนาะ นั่นเองนะคะ นี่ ผมก็ใช้วิธีใช้ตะเกียบแทนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้แทงลงไปเนาะ นี่นะคะ ไปเบิ้ง นี่นะคะ แม่กำลังจะถามน้องภูมิเมื่อกี้ <laughs> ไม่ถามนะคะ เดี๋ยวรอให้เราทำภารกิจของเราเสร็จก่อนเนาะ เราต้องค่อยๆทำนะทุกคนเนาะเพื่อที่ว่าจะให้ รากมัน ไม่ขาดนะคะ ทุกคนเนาะเราต้องกดตรงรากมันนะคะ อย่ากดตรงกลางลำต้นนะคะ ไม่งั้น ต้นก็จะไม่รอดนะคะ มันหักแล้วมันจะทำให้ต้นตายนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยนะคะ กระถางนี้ก็เสร็จไปนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาลดให้ดูนะคะ ก็จะเหมือนเด็กนะคะ พอนี่เราก็ให้อาหารเขาไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเยอะ ให้ไปนิดนึงนะคะ นั่นเองเนาะ3 วันสามารถเอาออกไปด้านนอกได้เนาะ ตอนนี้เราปลูกเสร็จเราก็จะเอาไว้ด้านในก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ก็ปลูกได้หลายกระถางแล้วนะคะ ก่อนค่ะต้นกล้าของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่คือเราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไว้ด้านในก่อนนะคะ ทุกคนเอาออกไปด้านนอกยังไม่ได้เนาะ ปลูกได้เยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพริก นะคะ ต้นนี้คือพริกนะคะที่ เพาะพันธุ์เอาไว้เนาะเราก็รอให้มันโตแล้วค่อยปลูกด้านนอกนะคะ นี่ก็คือดอกไม้นะคะทุกคน ก็จะเอาไว้ด้านในห้องนี้ก่อนนะคะเพื่อที่ว่าให้เขาแบบ แข็งแรงก่อนนะคะค่อยเอาออกไปด้านนอกเนาะ ที่บ้านก็ปลูกเยอะนะคะมีต้น มะเขือเทศด้วยนะคะนั่นเองเนาะ